ลูกตัวที่ใดพ่อ
ลูกโตที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามในท้องเนาะ
ครับ
นี่ซื้อว่าจังไดพ่อ
ซื้อโบครับ
แม่โบ
แม่โบ
เป็นแม่ลูกเนาะ
เป็นแม่ลูกค่อยอุทัยลอยครับ
แม่ลูก เป็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาพ่อกับพ่อ
นำสมัย
พ่อน้ำสมัย
ครับ
อยู่บ้าน หนองเขียด
ครับ
บ้านหนองเขียดตำบลใดพ่อ
ตำบลหนองเขียดครับ
ตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพเนาะ
ครับ
ชุมแพขอนแก่น ไว้แม่นี่ซื้อว่าจังไดพ่อ
ซื้อกวางครับ
แม่กวาง
ครับ
แม่กวางความสูงเท่าไหร่พ่อ
สูง139 138 39ครับ
138 139เนาะ
ครับครับ ท้องบิ๊กเบิร์ด
เป็นควายอ่าง
ครับ
ลูกตัวที่ใดพ่อ
ลูกโตที่สามในท้องครับ
ลูกตัวที่สามในท้องเนาะ
ครับ
ท้องบิ๊กเบิร์ด
ท้องเบิร์ดอันนี้เป็นลูกเบิ้มครับ
ได้จากเดือนแล้วพ่อ
หมายถึงท้องได้ก็จะบ่7-8 เดือนหรือมั้ง7 หรือ 8
มีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง
ครับครับ ลูกติดมาเนี่ยคือเบิ้มแต่ว่าสิเปิดตั้งแต่สิแบ่งตะแม่
สิแบ่งตะแม่เนาะ
สิแบ่งปันตะแม่ไป ท้องบิ๊กเบิร์ดไป
ควายอ่างควายขวัญ
ควายอ่างให้ลูกแล้วมันเกินโตแล้วให้ลูก
เนี่ยลูกสาวเพิ่นน่ะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
สาวเบิ่มพันล้าน มื้อนี้สิเปิดตะแม่
จะเปิดแบ่งไปให้ตะแม่
ครับ
แบ่งให้เป็นรุ่น ลูกบิ๊กเบิร์ด
มีตำหนิอีหยังบ่พ่อ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
คันตำหนิ
มื้อนี้สิเปิดไว้เท่าใดพ่อ
เปิดไว้17 กับ 5,000ครับ
17 5,000เนาะ
17 5,000
ครับเป็นควายใหญ่ควายเล็บ
ควายอ่าง
ใหญ่อ่างใหญ่
อ่างใหญ่ให้ลูกว่าต้องว่านั่นลูก เบิ่มพันล้านมาเพิ่นได้2-3ในท้อง
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ครับได้
เบอร์โทรศัพท์ไหมพ่อ
081
081
965
965
0286
0286
ครับ เขามาตอน หามีคนหาว่าจากนั่นลูกกะจังคุยหลังไม่เลยมาเบิ่งเอา
คันสนใจ
จะเปิดแต่แม่
คันสนใจลูกจังโทร
คันสนใจลูกน้ำกะจังเขามาคุย
ครับ
แต่ว่าลูกนี่อยาก
ลูกก็งามงามพี่น้องเบิ้งเอาพุ่น
อยากเอาไว้จะเป็นแนวครับเบิ่มร้อยแล้วครับเบิ่มพันล้าน แม่เป็นบิ๊กท้องบิ๊กเบิร์ด
ครับ
7 เดือน8 เดือนแล้วแหละ8 เดือนเขาแล้ว ควายอ่างน้ำนมเจียงกินเจียง
ครับ
กินเจียง
ควายอ่างใหญ่
ควาย งามหนองบัวลำพูละ
เป็นแม่ใหญ่แม่บอก
รุ่นผู้ใดอยากเป็นรุ่นบิ๊กเบิร์ดก็จังเข้ามา คุยกันได้เยอะดอก
ครับ
มันนี่แบ่งให้อยู่
มาพ่อกับแม่ลูกตัวที่สองพี่น้อง
ครับ
ไว้แม่นี่ซื้อว่าจังไดพ่อ
ซื้อโบครับ
แม่โบ
แม่โบ
เป็นแม่ลูกเนาะ
เป็นแม่ลูกค่อยอุทัยลอยครับ
แม่ลูก เป็นสายอุทัย
อุทัยลอยเลย
ครับ
นี่เป็นค่อยอุทัยลอย
เป็นแม่ใหญ่
ในลูก โตสามในท้องเพื่อน
ลูกตัวที่สามในท้องตัวลูกนี่เป็นสายใดพ่อ
ครับตัว เป็นสายเงินอุทัยเป็นหลานเงินอุทัย
เงินอุทัยเนาะ ครับเป็นหลานเงินอุทัย
เป็นหลานของเงินอุทัย
ครับ
อันนี้สูง143นี่แหละ
ตัวแม่สูง เท่าใดก็พ่อ
143
143
นี่
ในท้อง
ใส่เบิ่มพันล้านไว้
โอ้ใส่เบิ่มพันล้านได้จากเดือนแล้วพ่อ
ทับกรกฎาไหม
กรกฎา
ใบไม่หลอดหมดละ
มีใบมีหลอด
ทับ12กรกฎา
ครับ
อันนี้อุทัยลอยเลยเด้
เป็นสายอุทัยร้อย
อุทัยลอยเลยมาจากนั่นเลยสายตรงเลย ใส่
วันเพิ่นก็ดีดี
ดีดีครับอ่างไง
อ่างไงอ่างลึก
ค่อยอ่างไงค่อย น้ำนมบัดนี้ก็เลยมาใส่ ค่อยทั้งพุ่นมาใส่กระเบิ่มไว้
ครับ
มันจะเข้ากันนะ
อ่างใหญ่ท้ายใหญ่
ถ้าไงอ่างบ่มีตำหนิครับประกันตำหนิหมด
บ่มีตำหนิเนาะพ่อ
งาน นี่ไงหึงเข้าใกล้หึงไง
แม่นี่สิเปิดราคาพ่อ
อันนี้ เปิดอยู่แต่ว่าเป็นหลังไหม
เป็นหลังไม้เนาะ
ครับ
ครับสนใจก็โทรมาสอบถามแล้ว
สนใจก็โทรสอบถามเอา
ครับ
มาคุยมาเบิ่งตัวจริงเล็บมุ่นเนี่ยบ่ได้แต่งเด้
หางก็งามงาม ครับ
มุ่น
เบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบเด้อพ่อ
081
081
965
965
0286
0286
ครับ
ลูกตัวแม่ย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นลูกตัว เป็นลูกตัวแม่พร้อม
ครับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เป็นสายเงินอุทัย
ลูกตัวแม่เป็นสายเงินอุทัย
เป็นหลานของเงินอุทัยมันเถอะ
ครับเป็นหลานเงินอุทัยเนาะ
ครับ ครับ เงาแข้งขาดีครับโลกมัน
ครับ
มาในท้องเป็นเบิ้ม
ครับสนใจก็โทรมาสอบถามพอแล้วได้
ใจโซ่อันตัวนี้หลังไหม
หลังไม้ครับ
ครับ
ครับขันสั้นเก่าไว้ซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับครับ